กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมถนอมพงษ์ หลีกภัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตรังเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องเร่งด่วนจะหารือท่านประธานเรื่องปัญหาล้นบ่อใน ล้นบ่อขยะในจังหวัดตรังนะครับ ในอดีตการที่ผ่านมาผมได้รับดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีนครตรัง ได้กำกับดูแลพื้นที่บ่อขยะในจังหวัดตรังเป็นเนื้อที่ประมาณหกสิบกว่าไร่ครับท่านประธาน ปัญหาของบ่อขยะในจังหวัดตรัง ไม่เหมือนปัญหาที่อื่นครับเพราะว่าบ่อขยะในพื้นที่จังหวัดตรังอยู่ในเมือง ไม่เหมือนกับทางจังหวัดพิษณุโลกทางพื้นที่ของท่านสส พงษ์มนูทองหนัก ซึ่ง บ่อขยะอยู่นอกพื้นที่ ท่านประธานครับ บ่อขยะเทศบาลนครตรัง มีท้องถิ่นอื่นที่มาทิ้งในบ่อขยะประมาณ ยี่สิบห้า อบท หรือถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่ายี่สิบห้า กัตเตอร์ซึ่งมารวมอยู่ในบ่อขยะจังหวัดตรังซึ่งเนื้อที่กว่าหกสิบกว่าไร่ การศึกษา มีผลกระทบต่อชาวบ้านละแวกข้างเคียง หนึ่งน้ำเสียในบ่อขยะได้ลงไปในแปลงไร่ แปลงนา ได้ลงไปในแม่น้ำลำคลองซึ่งมีแม่น้ำตรังไหลผ่านส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทางเทศบาลนครตรังซึ่งกำกับดูแลโดยท่านนายกเทศมนตรีนครตรังคือท่านดรสัญญาศรีวิเชียร ได้จัดการ จ่ายอนุมัติขาด จ่ายขาดเงินสะสมประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านมากำจัดมาจากมากำจัดขยะ แต่ว่าท่านประธานครับ เงินทุนที่ทางเทศบาลทางท้องถิ่นได้กำหนดขึ้นมา ไม่เพียงพอครับ เพราะขยะที่จังหวัดตรังบ้านผม มีขยะเข้าวันละ หนึ่งร้อยสามสิบตันครับ ตอนนี้ ในในบ่อขยะ ขยะในพื้นที่มีประมาณ ห้าแสนกว่าตัน กระผมจึงอยากจะเรียน บอกท่านประธานผ่านไปทาง กระทรวงส่งกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและก็กระทรวงมหาดไทย ช่วยผ่านงบประมาณ ในการกำจัดดูแลขยะของนครตรัง ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ